มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
ผมนายบุญหลายผาใต้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง วันนี้เป็นวันที่ทางเครือข่ายความร่วมมือในการปรับปรุงถนน ลูกรังในเขตตำบลห้วยยาง สิบหก หมู่บ้าน เริ่มดำเนินการมาจนครบ จนได้ สี่ หมู่บ้าน ซึ่งวันนี้ทางนายกอบจสกลนครท่านดรสุพงษ์คำจวงและคณะ แล้วก็รวมทั้งคณะบริหารของอบตห้วยยาง แล้วก็ร่วมด้วยกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง สิบหก หมู่บ้านในเขตตำบลห้วยยาง และก็ทางฝ่ายสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยางได้ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยม ความก้าวหน้าของโครงการปรับปรุงถนนลูกรังในเขตตำบลห้วยยางทั้งตำบล สิบหกหมู่บ้าน
บริหารส่วนจังหวัดสกลนครเขตห้า ซึ่งเป็นสจในพื้นที่ บ้านม่วงและบ้านนาขามที่ได้นำเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องจักรเข้ามาปรับปรุงซ่อมแซมในถนนในขณะนี้ ผลปรากฏว่าถนนซ่อมแซมได้การปรับปรุงมาก็เป็น ทำให้ทาง สัญจร เกษตรได้รับความสะดวกสบายอย่างดีเยี่ยมครับ ขอบคุณครับ
ครับสุเจ้าคุณพากันมาหลายนะครับโอ้สวัสดีครับครับท่านนายกครับ
โอ้ยเอาจอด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 สิพาเดี๋ยวไปไสอันนี้
ครับครับ อ๋อเส มานี่แหล้วครับจะขับรถไปพอดีไปให้ไปหน้าครับก็เลยเขียวขึ้นผู้ครับ
อ๋อมาซ่อมถนนหนทางให้ได้เฮานี่ละ
ครับ
ไปเที่ยวไปให้ไปนาได้นอน
รายการเนาะถนนเนาะ
ครับ
นาแก้จนนะ
ครับผม
คือคักแท้รถนี่
<laughs>
แต่ก่อนถนน
ขี่ไปนาเนาะ
ครับขี่ไปให้ไปหน้าครับแต่ก่อนถนน
มันลำบาก เดี๋ยวนี้บัดนี้บ่ต้องใช้ล้อหนามครับใช้ล้อเลียบบาดนี้
ครับ บ่ต้องใช้ล้อน้ำครับเดี๋ยวนี้ครับ
ใส่ล้อหนามเนาะใส่ล้อหยังอันนี้
ครับบ่ต้องใช้ล้อน้ำ แต่ก่อน
วันนี้ท่านนายก
แต่ก่อนถนนมันมันขรุขระนะครับ
อบจ สกลนคร กับนายกบุญหลายผาใต้ได้พากันมาตรวจเยี่ยมโครงการที่ปรับปรุงถนนหนทางในบ้านนาขาม
ครับก็เลยใช้เดี๋ยวนี้ก็ ครับ
นะครับทั้งห้าเส้นซึ่งสภาพที่ปรับปรุงแล้วก็เห็นตามนี่แหละคักอยู่บ่ครับป้า
ครับดีใจน้ำครับที่
คักอยู่เนาะอ่าเพราะนั้นก็สามารถแล่นได้สะดวก
รถไปใช้นี่มีแต่โค้งนี่
ครับ
<laughs>
เออทางไปหน้าเนาะ
ครับทางไปหน้าไปให้ไปหน้าสะดวก
เบิ่งใส่ดูเบิ่งครับเบิ่งดู
ครับ
เอาซ้อนโน้ซ้อนท่านนายกด้วยฮะโอ้ <laughs> โอเค ชัวร์อยู่บ่เบรกท่านฮะ
ชัวร์ครับชัวร์
โอเค
<laughs>
อ่ามีไฟฟ้ามามีถนนเข้ามา
นโยบายของนายกอบตห้วยยางคือถนนไฟฟ้าประปาสู่ไร่สู่นาท่าน
อ่าเพื่อการเกษตรอ่า อ่า
ครับ พอดีของท่านนอนนาแก้จน
ครับ
ก็เลยทำให้นโยบายมีความสอดคล้องกัน
อ่าสุดยอดสุดยอด
จะเกิดโครงการนี้ขึ้น นะ ที่ปรับปรุงเบิดตำบลเฮาอันนี้ของบ้านเฮา
ครับผม ครับ
งามอยู่บ่เห็นในตาแล้วบัดนี้
ผม
เห็นอะไรบ้าง
ความคิดเห็นนั่นแน่
เอาเอามา
ได้เพิ่นเพ้อเข้านั่นแน่ มันป้านคันละเวลาฝนตกมากำนัน ผมย่ามันขังน้ำ
โอเค
ครับผมไม่จะให้มันเป็นรังเก่า
เอาเนาะเอาโอเค
เอามานี่
ไปเลาะเบิ้งถนนกับนายกอบจกับนายกอบตสุดยอดครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เพิ่นมาเฮ็ดถนนแล้วคักหลาย
ท่านนายกมาอยู่กลางนี่ครับ
สะดวกสะดวกสบาย เวลาสัญจรไปให้ไปนานะคะ ดีใจขอบคุณหลายๆค่ะ
อบตห้วยยางอบจสกลนคร พัฒนาร่วมกัน สู้สู้
เย้